No setting card trick นะครับ ไม่ต้องเตรียมตัวไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับ โอเค <laughs> เอาให้ผู้ชมเลือกมาใบหนึ่งนะครับผู้ชมเลือกใบไหนก็ได้ โอเคผู้ชมเราก็ไม่ต้องดูไม่ให้ผู้ชมดูไว้เลย ให้ที่จริงให้ผู้ชมเซ็นชื่อไว้ด้วยก็ได้ อันนี้5ดอกจิกนะครับ5ดอกจิกเราไว้ตรงนี้นะครับเอาไว้ตรงนี้นี่5ดอกจิกนะครับโอเคเราก็ตัดลงไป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 นะครับเราว่าสับอีกก็ได้สับอีกก็ได้ นะครับนะสับอีกก็ได้นะครับเราจะตอนนี้เรา จะ ลงไพ่ไปสักเท่าไหร่ก็ไม่ก็เดี๋ยว อย่างนี้นะครับโอเค เราลงไพ่ไปสักแล้วก็ แล้วเปิดไพ่มานี้สามกองนะครับสามกองอย่างนี้นะครับ อันนี้3อันนี้6อันนี้2 10ก็คือ10นะครับแจ็ค11 queen 12 king 13นะครับโอเค อันนี้3ใช่ไหมเราจะนับไปถึง13นะครับอันนี้3เป็น4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ก็คือ13ก็คือ king นะครับจะนับไปถึง13ตั้งแต่1ถึง king มันเป็น13นะครับ6ก็7 8 9 10 11 12 13 2นะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13ตอนนี้เรามาบวกกัน3บวก6เป็น9 9บวก2เป็น11นะครับเราจะนับลงไป11ใบนะครับโอเคเรานับลงไป11ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เบอร์อะไรเมื่อกี้นะ5ดอกจิกใช่ไหม ตรงเป๊ะเลยมันเป็นไปได้ยังไง ก็เขาทำได้ยังไงครับอย่างที่บอกนะครับไม่ต้อง setting เลยนะครับนะครับ ถ้าโอเคมามันหงายอยู่ใบหนึ่งโอเคนี่ไพ่อย่างนี้นะครับ ไม่ต้อง setting นะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับโอเคสมมติอย่างนี้เรากรีดมาแล้วปั๊บเนี่ยให้ผู้ชมเลือกไปเลยใบหนึ่งใบไหนก็ได้ผู้ชมเลือกไปใบนี้นะครับผู้ชมเราไม่ต้องดูอะไรไม่เราไม่ต้องล็อกอะไรนะปั๊บเราบอกว่าปั๊บเราหยุดบอกให้หยุดตรงนี้นะครับเราก็หยุดตรงนี้ให้ผู้ชมดูก่อนนะให้ผู้ชมดูก่อนนะดูไว้เลยนะครับดูไว้เลยดูไว้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับพอเราปุ๊บอย่างนี้กดอย่างนี้นะครับเห็นไหมกดอย่างนี้ลงมาอย่างนี้นะครับเห็นไหมกดมันจะกดมันจะมาอย่างนี้มันจะมาปั๊บเราก็กดเข้ามาอย่างนี้เราเบรกไว้อย่างนี้เห็นไหม เบรกไว้จากนั้นเสร็จเราก็ตัดลงไป ตัดลงไปตัดลงไปจนถึงตรงนี้นะครับเราก็จับทั้งหมดนี้ปั๊บอันนี้เขาเรียกว่า control บนนะครับ control บนนะครับ ถ้าเกิดเรา control ล่างเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้ A มันขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยนะถ้าเกิดสมมติ control ล่างนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้พรึบอย่างนี้นะครับเราตอนนี้เอา A ไว้ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้นี้ A มาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ อย่างนี้นะครับ เรากดพรึบมานี้ อันนี้ control ล่างนะครับ เราก็ เราจับไว้อย่างนี้เราก็เบรกไว้อย่างนี้นี่เห็นไหมเบรกไว้อย่างนี้ นะครับแล้วก็เอาตัวล่างนี้ขึ้นมานะครับ เอาขึ้นมาข้างบน เราจะตัดกี่ครั้งก็ได้นะครับ จนมาถึงอันสุดท้ายนี้นะครับ เราก็จับขึ้นมาข้างบนหมดนี้ปั๊บมันก็จะอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเขาเรียกว่า control ล่างนะครับ control บน control ล่างต้องทำเป็นนะครับ ตอนนี้ เราก็ไม่ต้องสับแล้ว ตอนนี้เราจำเป็นจะต้องเอาไพ่10ใบนะครับ10ใบเราก็ไม่ต้องให้ผู้ชมรู้หรอกนะครับ อย่างนี้ 10ใบ10ใบนี้นะครับ เราก็เอาลงมาไว้ข้างล่างนี้ แค่นั้นเองเอาแล้วหงายขึ้นมา10อย่าลืมนะครับ10ก็คือ10นะครับแจ็ค11นะครับ queen 12 king 13นะครับเราก็นับไปให้ถึง13นะครับ10 11 12 13 4นะครับ5 6 7 8 9 10 11 12 13 5นะครับเป็น6 7 8 9 10 11 12 13ตอนนี้บวกกันเป็นเท่าไหร่เป็น19นะครับเป็น14 10 4 4บวก5เป็น19นะครับเราจะนับลงไป19ใบมันจะเจอโดยอัตโนมัติเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 10จำได้ไหมเมื่อกี้นี้เบอร์อะไร A ดอกจิกไง โอเคนะจำได้นะโอเคไม่ต้อง setting no setting no setting card trick นะครับโอเค จับมาเล่นได้เลยจับไพ่ที่ไหนมาเล่นได้เลยนะครับจำให้ได้นะวิธีเล่นเมื่อกี้เนี่ย